ฉันว่าเราออกจากนี่ไม่ได้แน่
บางทีนายควรจะอยู่ที่นี่ก่อนนะ
อืม
โอ้ย
อ่า
นี่
โอ้ย
ให้ให้
นี่ทำ
โอ้ย
ให้ Momo กินอีกสามคำพอละ
บ้านจะเล่นเหรอเนี่ยฮะ
โอ้
เออบัตรตรงใช่ไหม
ยช่วยด้วยครับคุณปีศาจเอาผมออกไปทีช่วยด้วยครับคุณปีศาจครับ
อุ้ย
อ้าปากรอเลยเหรอลูก
ฝนตก
อร่อยใช่ไหมครับ
ฝนตกลงมาได้เวลากลับบ้านแล้ว
อร่อยใช่ไหมครับ
อุ้ยอากี
เคี้ยวใหญ่เลย น้องเคี้ยวใหญ่เลย Mami กินกล้วยเป็นใบได้แล้วนี่ลูกใช่ไหม อ้าปากรอเลยเด็กอ้วนคนนี้นี่
ตามเดิมตอนที่แล้วกษัตริย์ลีโอและโอนี่เข้าไปในป่าของภูเขาเซราบองโกเพื่อตามหาเหมืองเพชร
อากู อากี กีกี
การเริ่มต้นของการเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหา
สามคำยัง
เนี่ย
เนื่องจากลาดื้อพวกมันตกหน้าผา
เอาแล
แป๊บห้นึ่ง
ว
ต่อมาแผนที่สมบัติก็ถูกเผาในแคมป์ไฟ
แป๊บนึง นี่สุดท้ายละ
จะหมดแล้วเนี่
และเมื่อความหวังหมดไปพวกเขาก็
ย
อืม
พบกับเดดวัลเลโอนิสนักขุด
ก็เดี๋ยวบดให้กินใหม่ก็ได้ลูกอยากกินอ่ะ
ต้องกินก่อน
ทองพวกเขาร่วมกันหาเหมืองแร่และเริ่มการค้นหา
อ่าอ่าพอละ สุดท้ายละอ่า
เมื่อโอนี่ตกลงไปในหลุมลึก
เอาให้